โอเค กำลังเก็บพริกครับ เพราะว่าหาเงิน ใช้หนี้ ตอนนี้เห็นว่าพริกแพง ก็มีหนี้เยอะ <laughs> นี่มีหนี้เยอะ เลยหาวิธีการในการที่จะไปจ่ายค่า เป็นหนี้อย่างไร มีพริกนี่แหละครับ ผสมผสานเล็กๆน้อยๆในสวน เพื่อไปผ่อนชำระหนี้ได้บ้าง <laughs> หน้าตาของผมเนี่ยเป็นหนี้เหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่เป็นหนี้ ความเป็นหนี้มันมีอยู่ทุกๆคนนะนะฮะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลย มาหาเงินเพื่อที่จะไปจ่าย จ่ายหนี้ จ่ายหนี้อย่าหาว่าหน้าตาของผมแบบนี้มันไม่มีหนี้ไม่ใช่นะมี เพราะว่าหนี้มันเป็นของสาธารณะ ใช่ไหม ใครไม่มีหนี้ไม่มีในโลกที่เขาบอกอยู่ เพราะฉะนั้นวิธีใดก็แล้วแต่ที่สามารถที่จะ ช่วยปลดเปลื้อง หารายได้เพิ่มเติมเพื่อที่จะไปชำระหนี้ได้ก็ หาอย่างนี้แหละ นะครับ อย่างเช่นสวนตรงนี้มันก็พอที่จะได้สิบบาทยี่สิบบาท สะสมไป เพื่อที่จะไป <laughs> ใช้หนี้ คนเรามันนี่ก็มีความสุขดีเหมือนกันอย่างหนึ่งเหมือนกันนะ อย่างน้อยทำให้เรากระตือรือร้น ทำให้เรารู้ว่าเราจะต้อง ทำอะไรบ้าง เราจะต้องหาวิธีการในการที่ไปชำระหนี้แบบไหนบ้างเนี่ยทำให้คนขยันขึ้นเนี่ยหนี้มันเป็นประโยชน์อย่างนี้แหละ แต่สำหรับคนที่คิดว่า มันยากเหลือเกิน แน่นอนมันก็เป็นของธรรมดาคำว่าหนี้ก็คือความทุกข์ แต่ถ้าเราหาวิธีในการที่จะปลดทุกข์ได้ด้วยวิธีการอย่างนี้ มันก็พอทุเลาได้บ้าง ไม่มากก็น้อยใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น ก็เลยมาเก็บพริกเพื่อที่จะเอาไป หาเงินเพื่อที่จะ ไปใช้หนี้